สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับผม สวัสดีครับไบรอันตันครับพลากรแซ่ตันครับ ที่มาของคำว่าลักชูมาจากไหน มันมาจากการที่เราชอบชีวิตแล้วก็ไลฟ์สไตล์แบบ luxury มันก็เลยกลายเป็นคำติดปาก เราก็ชอบตัดคำสุดท้ายอะถูกปะ luxury มันก็ไม่เก๋ไง แต่ลักชูมันเหมือนเป็นคำที่ให้คิดให้คนไปต่อคำอีกทีหนึ่งว่าลักชู รี่อยู่ในใจ มันควรเอาไปใช้ในคำที่แบบเราต้องการแบบแสดงถึงความหรูหราแบบไม่เป็นทางการ เพราะว่าถ้าไปแบบไปพูดแบบเอ้ย อันเนี้ยแบบลักชูมากตอนแบบเสนองานโปรเจกต์ใหญ่มันก็ไม่ได้ ถูกปะมันก็ต้องเอาไว้ใช้กับเพื่อน หรือว่าเอาไว้ใช้กับคนสนิทหรือการเม้าท์มอยอะไรอย่างเงี้ย อยากเห็นอะไรในวงการนางงามต่อไป เห็นความครีเอทีฟความสร้างสรรค์ต่อไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าเรารู้สึกว่าวงการนางงามยังไปได้อีก แล้วก็ยังสามารถเสนออะไรได้อีก มันเป็น entertainment ที่สนุก แล้วถ้าคุณทำโชว์สนุก มันก็เหมือนเราได้ดูโชว์ไปเรื่อยๆ ก็เป็นกำลังใจให้กับหลายๆเวทีเลย เพราะว่าเราก็อยากดูโชว์ของหลายๆเวทีเหมือนกัน